เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2565 สมาชิกวุฒิสภาจรินทร์ จักกะพาก อดีตปลัดกระทรวงแรงงานและคณะ ได้ปิดทองพระประธาน และจัดพิธีถวายฉัตรพระประธานพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ โดยจังหวัดสุพรรณบุรี นำโดยนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธี เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีอันเป็นมงคลนี้ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายปกรณ์ หงษ์สุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ